นี่คือหนึ่งในจังหวัดที่หลายๆคนโหวตว่าอยากจะกลับมาเที่ยวซ้ำมากที่สุด จังหวัดที่มีเขื่อนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หลายๆคนรู้จักกันมีทั้งความสวยงามความสงบมีที่พักกลางน้ำที่เขาว่ากันว่าที่นี่คือมาลดีฟเมืองไทย
โอ้สวยมากๆเลยอะทุกคน
ชิลมาก นั่งหายใจทิ้งไปเรื่อยๆ ก็ happy แล้ว
พาไปเที่ยวน้ำตกที่มีความสวย1ใน10ของประเทศไทยเป็นน้ำตก7ชั้นที่มีความสวยงามน้ำใสจนเห็นตัวปลา
สวยมากเลยทุกคน แค่แบบลำธารที่ไหลมาจากน้ำตกด้านบนน่ะ
เนี่ยเข้ามาอากาศดีมาก
พาไปนั่งคาเฟ่ที่มีรถไฟแล่นผ่านหนึ่งใน unseen ของกาญจนบุรีที่วิวหน้าฝนยิ่งสวยงามมากๆภูเขาทุกลูกเต็มไปด้วยความเขียวชอุ่มนี่คือคลิปที่จะพาทุกคนไปเที่ยวกาญจนบุรี 2 วัน 1 คืนตามไปเที่ยวด้วยกันกับพวกเราครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง icebank Diary ครับ คลิปนี้นะครับเราสองคนนะครับจะพาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีกันครับ รอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นรอบที่100ของเรามากาญจนบุรีบ่อยมาก แม่นี่ยิ่งบ่อยมากๆเลยมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รอบนี้นะครับเราพาทุกคนมาเที่ยวช่วงหน้าฝน ตอนนี้เรามาถึงที่พักของเราเรียบร้อย เราเลือกมาวันธรรมดานะครับ ปกติกาญจนบุรีเนี่ยที่เที่ยวเนี่ยคนจะเยอะมากเลยใช่ไหมตรงโซนเขื่อนเนี่ย
อืม
แต่พอมาวันธรรมดาครับวันนี้วันพุธทุกคน คนน้อยแล้วก็เงียบสงบแถมที่สำคัญที่พักของเราตอนนี้สวยมากทุกคน
เขื่อนศรีนครินทร์ที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นเขื่อนอเนกประสงค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับสร้างขึ้นเพื่อผลิตไฟฟ้าพลังน้ำที่ช่วยสนับสนุนในการใช้พลังงานของประเทศตั้งแต่ปีพ.ศ. 2523 แต่ในความยิ่งใหญ่ของเขื่อนศรีนครินทร์แห่งนี้ก็ยังมีเรื่องราวอีกมุมหนึ่งที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำนั่นก็คือหมู่บ้านใต้น้ำครับหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าในอดีตเนี่ยพื้นที่อ่างเก็บน้ำของเขื่อนนี้เคยเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านและก็ชุมชนที่มีชาวบ้านอาศัยอยู่จริงๆและเป็นชุมชนที่มีขนาดใหญ่มากๆที่ต้องย้ายออกไปเมื่อเขื่อนถูกสร้างขึ้นและในบางช่วงเวลาที่น้ำลดลงต่ำกว่าปกติมีคนเล่าว่าเราอาจจะได้เห็นซากของโบราณสถานเก่าแก่ที่โผล่ขึ้นมาพ้นน้ำมีเรื่องเล่าจากนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบในการผจญภัยและการสำรวจต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าการดำน้ำเพื่อชมความงดงามใต้น้ำของเขื่อนศรีนครินทร์ถือเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นมากๆซึ่งนอกจากหมู่บ้านใต้น้ำที่เป็นดั่งตำนานของเขื่อนนี้แล้วตัวเขื่อนศรีนครินทร์ก็ยังมีธรรมชาติรอบๆที่งดงามและเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อนไม่ว่าจะเป็นการพายคายักล่องเรือชมวิวสวยๆนั่งริมน้ำชมพระอาทิตย์ตกหรือจะเป็นการนั่งไปบนแพเปียกให้เขาลากเราไปใช้ชีวิตช้าๆไหลไปตามสายน้ำ
ที่พักของเรารอบนี้นะครับชื่อว่า Leaf Lake Kan นะครับเป็นที่พักสไตล์แพที่อยู่บนน้ำนะมีหลายคนพูดแล้วกันผมไม่ได้พูดนะเขาบอกว่าที่นี่เหมือนแบบมาลดีฟเมืองไทยอะไรเงี้ยถ้ามาที่ถูกช่วงถูกฤดูกาลนะเพราะว่าน้ำบนเขื่อนเนี้ยจะเป็นสีเขียวแล้วก็สวยมากๆนะครับ
แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะไอคิดว่าอาจจะมี ขุ่นบ้าง
มีขุ่นบ้างเพราะว่าฝนก็ตกเนาะก็จะเป็นช่วงหน้าฝนข้อดีคือทุกอย่างจะเขียวแต่น้ำอาจจะไม่ได้เขียวขนาดนั้นแต่ต้นไม้จะเขียวมากเลยทุกคนอ่ะให้ดูบรรยากาศข้างหน้าพร้อมกันไปครับนี่กว้างสุดลูกหูลูกตามากที่พักชิลมากและที่สำคัญคือเงียบสงบมากมาวันพุธอย่างนี้นะทุกคนเหมือนทั้งรีสอร์ทเป็นของเราหมดเลยเนี่ยมีสวนน้ำนะครับมีบ่อปลาให้ถ่ายรูปให้อาหารปลานะครับแล้วก็มีกิจกรรมทางน้ำนะเยอะมากๆเมื่อกี้ตอนที่เราไปเช็คอินเนี่ยพี่ๆเขาเล่าให้ฟังว่าที่เนี่ยจะมีการพาเราเนี่ยออกไปล่องแพเปียกใช่ไหมตามสไตล์กาญจนบุรีอยู่แล้วแหละแล้วก็จะมีคายักให้เราพายนะครับแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือราคาที่พักที่นี่
ใช่
4,000 กว่าบาทรวมอาหารทั้งหมด3มื้อเรียบร้อยแล้วเช้ากลางวันเย็นไม่ต้องออกไปไหนเลยทุกคนไปดูห้องของเรากัน เดินไกลเหมือนกันด้วยความที่มันใหญ่ <laughs> มีบ่อปลาด้วยทุกคน
ชะอุ่มชะอางมากสวยมา
ดูสะอาดมากเพราะว่าปลายังอยู่ได้เนาะน้ำ
กๆ โอ้โหสวยมากๆเลยอะทุกคน
มีสองฝั่งเลยนะมีฝั่งนู้นด้วยแม่
ขอดูฝั่งนี้โอ๊ยฝั่งนี้สีเหลืองใช่ไหมพ่อฝั่งนี้สีขาวไหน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 มาแล้ว
หรือเขารู้ว่าเราจะมาให้อาหารหรือเปล่า
ใช่แต่เราไม่มีเราเพิ่งมาถึงอะ sorry นะน้ำสะอาดมาก
ไปไม่ถึงห้องนะเพราะว่า <laughs> มันแบบตะการตาตื่นตาตื่นใจไปหมด
<laughs> ชอบอะไรแบบนี้
คือห้องพักเนี่ยเขาจะมีเป็นแพทั้งหมดอยู่ข้างบนแพเนี้ยนะยาวๆแต่ละห้องเนี่ยข้างในจะเหมือนกันหมดเลยเป็นห้องพักติดแอร์นะครับต่างกันที่ข้างนอกเนี่ยจะมีสระว่ายน้ำบ้างเป็นจากุซซี่บ้างเป็นอ่างน้ำบ้างอะไรเงี้ยก็แต่ละราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็จะมีใครที่แบบไม่ชอบนอนแพขนาดนั้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบกลัวมันจะโยกจะอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เขามีที่พักด้านบนด้วยคือโซนบนก็จะมีข้างหลังเรานะก็จะมีที่พักด้วยนะฮะก็
อ๋อ สีเขียวๆตรงนี้
แล้วมันก็จะถูกกว่าแล้วก็ได้วิวเดียวกันหมดเลยโอเคไปห้องกัน
ค่ะ มาทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องพร้อมๆกันนี่เลยนะคะเตียงนะคะเป็นเตียง6ฟุตใหญ่หุยเตียงนิ่มนุ่มนิ่มเลยค่ะเตียงนิ่มดีมากนะคะมีตู้เย็นดูที่ตู้เย็นมีอะไรให้กินบ้างมีน้ำอัดลมแล้วก็น้ำเปล่าที่นั่งเขาใหญ่จัง
แล้วข้างบนเป็นอะไร
นั่นน่ะดิด้านบนก็คือที่นอนสำหรับ
มาเยอะกว่า2 คนน่ะเหรอ
4 คนก็นอนห้องนี้ได้อันนี้ห้องคืนเท่าไหร่แบงค์
คือละ 4,000 กว่าบาท
คืนละ 4,000 กว่าบาทมา4 คนตกคนละ1,000 กว่าบาท
ไหนดูสิ
กว้างด้วย
โอ้มีข้างบนใหญ่เลยเนี่ย
โอ้เสียดายพี่นิลาไม่ได้มาคือช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่พี่นิลาใกล้จะสอบทั้งปฏิบัติแล้วก็กลางภาคเขาก็เลยแบบว่าไม่ได้มาเที่ยวกับเรานะคะแต่พอสอบเสร็จแล้วปิดเทอมแล้วเราจัดแพ็คเที่ยวให้พี่นิลาเต็มยาวเลยค่ะ
ช่วงนี้เขาโตแล้วไงเขาก็ต้องการการแบบเรียนหนังสือจริงจังมากขึ้นเมื่อก่อนที่เขามากับพวกเราบ่อยเพราะว่าก็จะเป็นช่วงอนุบาลอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่ เขาแบบไปปฏิเสธไม่ค่อยเป็นแต่ว่าช่วงนี้เขาปฏิเสธเป็นแล้วเขาบอกว่ากลัว
ขอไม่ตามงานดีกว่าขอเรียนหนังสือก่อนเนาะ
<laughs> ไม่อยากทำงานตามเพื่อน
โอเค
นี่ข้างนอกเป็นไงพ่อแบงค์
เอาไปฮะ
ข้างนอกนะคะก็เป็นตรงโซนนี่ทานอาหาร นั่งชิลตอนเช้าอาจจะมีหมอกลอยตื้นลอยต่ำก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็มีจากุซซี่
คือจริงๆห้องเขามีหลาย type นะห้องข้างๆเราเนี่ยก็จะมีเป็นแบบเป็นจากุซซี่หมดเลยทุกห้องแต่จะมีห้องที่ไปทางโซนนู้นเนี่ยทางขวาเนี่ยเขาก็จะเป็นอ่างน้ำซึ่งเป็นอ่างน้ำแบบติดกับสระว่ายน้ำเนี่ยเรา
ค่ะ ค่ะ ก็ราคาก็จะสูงกว่านิดนึง
ราคาสูงกว่านิดนึงประมาณสัก500 700อะไรเงี้ยสำหรับผมผมรู้สึกว่าแค่นี้ผมโอเคละเพราะว่าที่พักที่นี่ก็เราจ่ายเอง
อืม
walk in เองทุกที่อย่างที่เราบอกทุกคลิปนะเพราะฉะนั้นคุณได้รีวิวที่จริงใจจากพวกเราแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะแล้วถ้าเรามาเป็นครอบครัวใหญ่นะคะทุกคนจอง2ห้องติดกันใช่ป่ะตรงเนี้ยสามารถเปิดเดินหากันได้ด้วยเขาคิดมาแล้วนึกออกปะ
ที่มาแล้วเพราะคนมาเที่ยวกาญชอบมากันเป็นแก๊งเพื่อนแก๊งครอบค่รัวอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ ใช ถูกต้องเวลามากันคือต้องมากันได้เยอะสนุกสนานเล่นเกมคุยกันสังสรรค์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าที่เนี้ยเป็นที่ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเก็บเสียงอ่ะพูดง่ายๆแต่ก็ต้องใช้เสียงในเวลาที่เหมาะสมด้วยนะคะน้ำน่าเล่นมากเลยเดี๋ยวขอตัวไปกระโดดเล่นน้ำก่อนนะ1 2 3
เฮ้ย
เธอไม่หุบฉันไปเลยเหรอ เธอตัดไปเลยสิ
ขออีกทีขออีกที
ไม่เล่นแล้ว
หนึ่งสองสาม
ฮึบ เหมือนเดิมทำไม เสียเวลาชีวิต
ที่เนี่ยมันมีความสบายอย่างหนึ่งที่ว่าทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นทางเดินลงมาใช่ไหมการที่จะเดินขึ้นไปลงมาข้างล่างมันก็จะเหนื่อยเขาก็เลย
อือฮึ
support โดยการที่อาหารทุกอย่างเนี่ยจะเสิร์ฟที่ที่พักของเราเลยนะฮะไม่ว่าเช้ากลางวันเย็นนะสามารถเลือกได้โทรบอกเขาได้เลยแม้กระทั่งคายักนะอยากพายคายักพี่เขาบอกว่าโทรเรียกแล้วเขาก็จะเอาคายักเนี่ยมาส่งที่หน้าห้องเราเลยนะฮะจะบอกว่าตรงเนี้ยวิวทะเลสาบเหมือนทะเลสาบแบบสวยๆแบบที่เมืองนอกสู้ได้เลยนะเขียวสวยแล้วก็มีแบบบ้านเล็กๆแซมเป็นสีๆๆอะไรเงี้ย
ใช่ มันมีช่วงหนึ่งอะค่ะจะมีคลิปหนึ่งเป็นคลิปกาญจนบุรีของเราเหมือนกันแล้วเขาก็มีกิจกรรมก็คือให้เรานั่งสปีดโบ๊ทชมแบบบริเวณนี้อย่างเงี้ยค่ะเราเห็นที่นี่แล้วนะครั้งหนึ่งอะ เรารู้สึกว่าเราอยากมาว่าสวย
โซนเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นโซนคึกคักของเขื่อนศรีนครินทร์นะครับอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยใครที่อยากได้แบบโซนที่แบบ
อ่าฮะ
private เงียบๆหน่อยก็ไปดูคลิปที่แล้วกาญจนบุรีหน่อยจ้ะ
อืม
ทุกคนเวลา 4 โมงเย็นที่พักของเราเขาจะพาไปล่องแพเปียกแต่ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะปกติที่อื่นเขาจะลากไปด้วยแบบเรือลำเล็กๆอันนี้ไปแบบเรือใหญ่เลยนี่ลำใหญ่แบบนี้เลย แพเปียกที่นี่คนที่ไม่อยากเปียกก็มานั่งได้เพราะว่าเหมือนเขาจะพาเราเที่ยวนั่นแหละคือเขาจะพาวนไปรอบๆเขื่อนนะครับซึ่งเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยมันกว้างมากๆนะเรือนี้ก็พาเราลากไปช้าๆใครอยาก adventure หน่อยก็ลงไปนั่งในแพได้หรือแบบนั่งหัวเรือแบบผมงี้ก็ได้นะไปดูแบบเขาดูหมอกใกล้ๆตอนนี้ฝนกำลังมาแล้วก็จะตรงทิวเขานี่ก็จะเห็นเป็นหมอกหมดเลยนะครับชิลมากยังคงย้ำอยู่เสมอนะครับว่าถ้าเกิดมาวันธรรมดาได้ลางานนะครับแล้วคุณจะพบความสุขอีกรูปแบบหนึ่งเลย
ขอลงบ้าง ชุดไม่พร้อมใจพร้อมค่ะพ่อไม่ต้องไปไกลค่ะพ่อเดี๋ยวข้างหงายหลังครับ
ถ้าจะปล่อยเมื่อไหร่บอกแล้วกันครับ
เฮ้ย
ปล่อยให้ครับ
ปล่อยเหรอไม่ต้องยังไม่ต้องปล่อยค่ะไปติดกันค่ะลุงอย่าเพิ่งปล่อยลุงไม่ต้องปล่อย
อย่าไปกลัวสิ
ปล่อยกลับไม่ไหว
ใครเขาจะไหว้เรา
ลุงเขาจะปล่อยไปไหน
เขาจะปล่อยให้มันไกลขึ้น
อ๋อ
เราอย่าโลกสิ
กลัวนะคะ
ทำอย่างเราไม่เคยเที่ยวกาญจนบุรี
เที่ยวแต่ฉันก็ไม่เคยเล่นโอเคนั่งนี่แหละกูกลัว
นั่งเพื่ออะไรตรงนี้นั่งข้างบนเหมือนเดิมดีกว่าเขาให้นั่งแพเปียกก็คือความหมายคือเขาให้นั่งลงไปแล้วก็ห้อยขาลงไปอย่างนี้ห้อยขาลงไปอย่างนี้เนี่ยห้อยขาอันนี้คืออะไร แพแห้ง
แพแห้งแบบระมัดระวัง
ทำไมวันนี้นั่งคนเดียวอ่ะ
ไม่มีเพื่อนด้วย
มีเพื่อนด้วยเหรอ
ดูนะปึ้ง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  โดนคนตัดได้อีกพี่ไอหาเลยผมอีกแล้ว อุ้ย อันนี้ขอโทษนะผมต้องหัวมีถึง200เส้นแล้ว
มันงอกที่อื่นหมด
จักรแล้แหละมั้ง
เพราะว่าแพเปียกที่เนี่ยดีมาเล่นแล้วดูปลอดภัยเพราะว่าเขาทำมาจากท่อที่ดูแข็งแรงมากมันเป็นท่อแบบที่ใช้งานในการก่อสร้างพวกแบบว่าท่อน้ำขนาดใหญ่เลยนะดูแข็งแรงดูปลอดภัยดีชิลมากนั่งหายใจทิ้งไปเรื่อยๆก็ happy แล้ว
อุ้ยแบงค์
อะไรฮะ
ฝนไม่ตกแล้วฟ้าสีสวยมาก โหกลับมาจากล่องแพเปียกตัวเปียกแล้วไงต่อพูด
เดี๋ยวไม่คุ้มไงเดี๋ยวแบบตัวเปียกฟรีก็เลยจะไปพายคายักเล่นออกกำลังกายหน่อยพอดีช่วงนี้กำลังแบบฟิตกล้ามอยู่ฮิปฮิปฮิป
อุ้ยสีสวยมากน้องแบงค์น้องแบงค์เราด้วยครับบ๊ายบายคนดูด้วยสิ
บ๊ายบาย ชิลมาก ทั้งรีสอร์ทเป็นของเรา
กับข้าวมื้อเย็นที่เขามีให้ในเซตนะคะปลาราดพริกนะคะเมี่ยงคะน้าทอดมันต้มยำแล้วก็ของโปรดหลนหมูสับแล้วไอ้นะคะก็ชิมเมี่ยงคะน้าไปแล้วครั้งแรกที่ทานเลยโหอร่อยมาก
พรุ่งนี้นะครับยังมีมื้อเช้ามื้อกลางวันอีกใครที่แบบมาไม่ทันมื้อเที่ยงแบบเราเขาบอกว่าสามารถไปกินตอนมื้อเที่ยงของวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับพวกเราด้วยความที่มาตอนเย็นนะมันก็เลยทำให้แบบเวลาเที่ยวของวันนี้อาจจะน้อยลงนะครับก็เดี๋ยวกินมื้อเย็นปุ๊บเข้านอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยวกาญจนบุรีกันต่อกินข้าวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยวกันต่อครับ
ไปครับทุกคนวันนี้เช้าวันใหม่ที่กาญจนบุรีนะฮะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันต่อนะครับเมื่อวานนี้ที่พัก fulfill เรียบร้อยอาหาร3มื้อแบบอิ่มหนำสำราญมากนะฮะแนะนำเลยที่นี่ก็ใครที่อยากจะได้ที่พักที่แบบครบจบในที่เดียวไม่ต้องออกไปไหนแล้วมาเพื่อพักผ่อนจริงๆก็ Leaf Lake Kan นะฮะตอนนี้นะครับเราพาทุกคนนะครับขับรถลงมาจากเขื่อนศรีนครินทร์นะฮะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เที่ยวที่ต้องมาของกาญจนบุรีนะฮะชื่อว่าน้ำตกเอราวัณนะครับซึ่งน้ำตกเอราวัณเนี่ยก็เป็นน้ำตกที่มีหลายชั้นมี7ชั้น สามารถเดินขึ้นไปเที่ยวได้ก่อนหน้านี้ผมดูในเพจของอุทยานที่น้ำตกเอราวัณเนี่ยเขาลงว่าน้ำสีสวยมากมีปลา มีเด็กไปเล่นน้ำกันแล้วก็มันเป็นน้ำตกที่ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าสามารถขับรถไปเที่ยวได้ตั้งแต่ชั้น1ชั้น2เลยได้ความสวยงามไม่ต้องเดินเยอะนะครับเหมาะกับคนแก่ๆผู้สูงอายุอย่างเราด้วย <laughs> น้ำตกเอราวัณเนี่ยถ้าใครมีเวลามากหน่อยเนี่ยแนะนำว่าให้ขับรถตรงเข้าไปจากน้ำตกเอราวัณเข้าไปน้ำตกแม่ขมิ้นอันนั้นเขาบอกว่าก็สวยเหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้เวลาเราน้อยเพราะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวหลายที่แล้วฝนจะตกด้วยเดี๋ยวไปที่แรกกันครับ ค่าเข้าอุทยานนะครับคนละ60เป็น120บาทแล้วก็ค่ารถ30เนาะก็จะเป็น150บาท ครับเขาเปิดขายตั๋วรอบสุดท้ายคือบ่าย 3:30แล้วก็อุทยานเนี่ยปิด4 โมง
กี่โมงครึ่ง
ชั้น1 ชั้น2 4 โมงครึ่ง3 ถึง 7 4 โมงไม่ขึ้นค่ะตรงนี้3 โมง 30งดขายตั๋วค่ะ
อ๋อโอเค
ถ้าคนเข้าพักบ้านพักลานกางเต็นท์จองมา
อ๋อ
อ๋อโอเคได้ขอบคุณครับก็ดูเผื่อเวลาด้วยนะไม่ใช่มาแบบเย็นๆนี้เข้าไม่ได้นะครับต้องมาแบบ
นะ
ประมาณสักบ่าย 2บ่าย 3แบบกำลังไม่ร้อนอย่างพวกเรานี่มาตั้งแต่เที่ยงเลยพอเข้ามาแล้วเขาจะมีเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะทุกคนก็จะมีเป็นติดต่อบ้านพักร้านค้าสวัสดิการอะไรอย่างเงี้ยนะครับตามที่คุณป้าด้านหน้าเขาเล่าให้ฟังก็คือสามารถจะมานอนในนี้ได้ด้วยนะมีลานกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ต้องติดต่อมาล่วงหน้านะครับเขาก็จะให้เป็นค่าเข้าตั๋วอะไรแบบพิเศษของเรานะครับ
แล้วก็ ใช่แล้วก็ส่วนตัวน้ำตกนะคะจากที่จอดรถเนี่ยเราสามารถเดินไปได้นะก็ถือว่าค่อนข้างมีระยะพอสมควรแต่เราสองคนก็ว่าจะนั่งรถกอล์ฟเข้าไปว่าเขามีรถกอล์ฟบริการนี่นะคะป้ายใหญ่มากเลยนะคะผู้ใหญ่20 บาทเด็ก10 บาท
แต่ถ้าไม่นั่งรถกอล์ฟไปก็ประมาณโลนึงเลยนะ
ก็ถือว่า burn ไงพ่อถ้าเกิดเราไม่นั่งรถกอล์ฟเข้าไปนี่1 โลเลยนะทุกคนก็ถือว่าออกกำลังกายหรือว่าเราจะ
หรือว่าจะเดีย
หรือว่า จะนั่งรถกอล์ฟกันดี
นั่งรถกอล์ฟเถอะ
นั่งรถกอล์ฟนั่งรถกอล์ฟนี่ไงพี่เขากวักมือเรียกนะคะมาใช้บริการรถกอล์ฟแล้ว ปกติมีคนเดินไปไหมคะ
มีค่ะ ก็เดินประมาณ15 นาที ถ้ารถกอล์ฟก็2 นาทีจ้ะ
เราก็เลือกรถกอล์ฟสิเนาะ
ใช่ save เวลาพี่แล้วก็ save เพราะเราต้องเดินขึ้นชั้นอีก
เนาะ เยอะไหม
ก็ถึงชั้น7ก็ประมาณ2 กิโลจ้ะ
ทำหน้าอย่างนั้น
แต่เราไปแค่ชั้นหนึ่งชั้นสองไง
โอเคค่ะพี่
I know there's some things I'm not supposed to say to you.
I know it's just three words, but sometimes they're so taboo.
ชอบที่นี่นะดูแบบเขียวขจีแล้วก็เต็มไปด้วยธรรมชาติที่สำคัญอุทยานทำสะอาดมากๆเลยทุกคน
ทำเป็นระบบด้วย 1 2 3 4 นี่ทุกคนคลิปนี้ฉันมีหมวกแล้วนะจ๊ะ จากคลิปที่แล้วอะที่ฉันถามว่ามีครีมอะไรหรือผลิตภัณฑ์ที่ทำให้หน้าไม่แห้งบ้าง คนก็บอกว่าใส่หมวกสิคะ ใส่หมวกสิคะ ใส่หมวกสิคะ <laughs> ไม่ชอบใส่อะแต่ว่าพอใส่หมวกแล้วมันไม่มั่นใจไง
ก็ช่วยได้
เราก็ต้องเผยผิวโชว์หน้าอยู่แล้วปะ
เนี่ยเผยผิวโชว์หน้าดูดิหน้าเหมือนคนโดนของ
และถนนที่นี่นะคะ ระหว่างทางเข้าเนี่ยเขาปูพื้นทำพื้นคือดีมากเลยนะ ไม่ใช่ทางลูกรังอะไรอย่างนี้นะ สวย
ไปน้ำตกในไทยมาหลายที่ก็ไม่ค่อยเจอเขียวๆตั้งแต่ชั้นล่างๆนะอันนี้คือแบบสวยมากเลยทุกคนแค่แบบลำธารที่ไหลมาจากน้ำตกด้านบนน่ะนี่แค่ชั้นหนึ่งอ่ะน้ำแบบใสเขียวมาก
เนี่ยเข้ามาอากาศดีมาก
ไปเดินไปดูที่ใกล้ๆตรงนี้กันเอาชั้นแรกอ่ะ
ชั้นแรก
แล้วก็กลับกัน
อยู่แล้วปะ
บ้าแล้ว
ช่วงที่เรามานะคะ วันนี้เป็นวันที่ 5 กันยายนนะคะ ทุกคน กันยายนนะวันที่ 5
สวยมากหันหลังแล้วสวยมาก
แบงค์อะแค่นี้เลย คือแบบทำไมคนอะเอ้ยทำเป็นตื่นเต้น เพราะฉันไม่เคยเจอน้ำตกในเมืองไทยที่สวยอะเพราะฉันไปน้ำตกน้อยมากเธอ
ข้อดีของน้ำตกที่นี่คือมันจะเป็นแบบธรรมชาติจัดสรรให้เป็นแบบแอ่งลงมาเป็นแอ่งลงมาเหมือนทำเป็นสระว่ายน้ำอ่ะเหมือนตามโรงแรมอ่ะนึกออกปะ
แบงค์สวยมากเลยอะอันเนี้ยแค่เนี้ย
เออ
ถ่ายรูปหน่อยดิ
โอเค
ทุกคนจะเห็นนะครับว่าน้ำตกนี้สวยมากๆ นี่คือน้ำตกเอราวัณครับ น้ำตกที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี เป็นจังหวัดที่พวกเรามาเที่ยวบ่อยมากๆ แต่นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของพวกเราไอซ์กับแบงค์เลย นี่คือหนึ่งในน้ำตกที่สวยงามที่สุดในประเทศไทย น้ำตกเอราวัณเนี่ยเขามีชื่อเสียงในเรื่องของการไหลลงมาจากหน้าผาหลายชั้น แต่ละชั้นจะมีความสวยงามและมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป มีชั้นทั้งหมดถึง 7 ชั้น ซึ่งการที่น้ำตกมีหลาย ๆ ชั้นเนี่ยทำให้มันเนี่ยดูเหมือนกับภาพวาดธรรมชาติที่งดงามสุดๆ ซึ่งถ้าทุกคนนะครับตามรอยพวกเรามาเที่ยวเนี่ยเดินขึ้นไปยังชั้นสูงๆ ทุกคนก็จะได้พบกับน้ำตกที่ไหลลงมาเป็นม่านน้ำที่เย็นสดชื่น พร้อมกับเสียงน้ำกระทบกับโขดหิน บรรยากาศรอบๆเนี่ยสงบแล้วก็ผ่อนคลายมากๆเลย ซึ่งหน้าฝนแบบนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ไอกระแบงแนะนำเลยครับนอกจากนี้ตัวน้ำตกเอราวัณนะครับยังมีตำนานที่น่าสนใจซ่อนเอาไว้อยู่ด้วย ตามตำนานเล่ากันว่าน้ำตกที่นี่ได้รับชื่อว่าเอราวัณก็เพราะว่ามีเทพเจ้าที่อาศัยอยู่ในน้ำตกนี้ เป็นสถานที่ที่เทพเจ้าจะมาเยี่ยมเยียนกันในช่วงฤดูฝน บางคนเนี่ยเชื่อว่าถ้าคุณได้มาที่นี่ในช่วงฤดูฝน คุณจะได้สัมผัสกับพลังงานลึกลับจากเทพเจ้าที่จะนำโชคลาภมาให้ครับ
เขาบอกว่าถ้าจะเล่นน้ำให้เอาเสื้อชูชีพไปด้วยเพราะถ้าเกิดไม่เอาไปเขาไม่อนุญาตให้เล่นนะครับเพื่อความปลอดภัยแต่ว่าเราก็ไม่ได้กะจะเล่นหรอกแต่ว่าผมกะจะลงไปถ่ายรูปก็เอาไปก่อนดีกว่าเพราะเดินกลับมาน่าจะเหนื่อยถ้าเกิดว่าอยากได้นะ
หนูเสื้อกาหรือเสื้อวิน
ไปปากซอยเท่าไหร่ นี่แค่ชั้นแรกอ่ะน้ำใสคือแบบมีปลาในน้ำอย่างนี้เลยอ่ะไม่ใช่บ่อเลี้ยงปลานะปลาธรรมชาตินะครับชื่อปลาว่าปลาพวงหินนะครับน้องไม่กลัวคนด้วยดูดิ
รออาหารเนี่ย
น้องเหมือน set up มาเลยดูดิปลาที่ดูแบบว่าดูผู้ดีมากสีเขาจะดูเป็นเกล็ดเกล็ดเขียวๆตามสีของน้ำเลยนะนี่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในอุทยานนี่เอาไปกินได้เลยเพราะว่าเขาเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับปลาตะเพียน โอ้ชั้นหนึ่งยังไงทุกคนชื่อน้ำตกว่าไหลคืนรังนะฮะน้ำแบบชั้นล่างนี่ก็คือเขียวแล้วอ่ะไม่ต้องไปถึงแบบชั้น7เลยอ่ะ เอารองเท้ามาไม่ค่อยเหมาะกับการเที่ยวน้ำตกเท่าไหร่คือชั้นล่างตรงนี้เล่นน้ำได้แล้วนะครับชั้นหนึ่งก็จะเห็นมีคนต่างชาติเนี่ยเขามาถอดเสื้อเล่นน้ำกันแล้วแล้วก็เล่นน้ำกับปลาเลยนะน้ำใสมากปลาตอด <laughs> ใครอยากได้สปาตอดนะฮะตรงนี้มีเลยแค่คุณเอาจุ่มขาลงไปเท่านั้น
เจ็บปะเอ้ยมันกัดอุ้ย
ไม่เป็นสุขอ่ะแบบยุกยิกยุกยิกอ่ะ
ไม่ได้ได้ต่อเต็มเลย จะบอกว่าเดินขึ้นมาถึงชั้น2นะทุกคนชั้น2ก็คือสวยแล้วลายกับแบงก์ก็จะอยู่ที่แค่ชั้น2เท่านั้นเพราะว่าชั้น2ฝรั่งเยอะ สวยอะแสงดีอะไรดีหมดเลยแล้วอย่างที่บอกไปว่าต่างชาติอยู่ที่ชั้น2เยอะมากนะคะทุกคนแนะนำเลยนะคะถ้าใครแบบไม่อยากเดินไกลนะคะแต่แบบว่าอยากได้ feel น้ำตกเอราวัณที่แบบสวยนะคะแล้วก็มีเส้นของน้ำตกอะลงมาเหมือนผ้าม่านอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงอะมันสวยจริงๆก็คือชั้น2ก็คือโอเคเลยสำหรับคนสวอย่างเรา
ตรงชั้น2เนี่ยนอกจากจะมีที่เล่นน้ำแล้วถ้าเกิดคุณไม่อยากเปียกจนเกินไปเขาจะมีเป็นเหมือนแบบที่นั่งเล็กๆนะให้เอาขาจุ่มน้ำแล้วก็จะมีน้องปลาตัวเล็กๆอ่ะมาสปาเท้าให้พวกเราด้วยนะไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะแต่ว่าพอเดินเอาขาจุ่มลงไปปุ๊บมันมาเลยอ่ะเหมือนแบบเขาทำให้เราเป็นอัตโนมัติเลยทุกคน
แบงค์สายฝอเขากระโดดกันเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยไอ้ก็อยากจะแบบเห็นแบงค์แบบกระโดดลงไปแบบรวมกลุ่มกับสายฝอบ้างแต่เป็นสายฝอหัวดำได้ไหม
ไม่ได้อันนี้เขาเป็นบ่อของฝรั่ง
อ๋อแต่ตรงนี้ไม่มีคนไทยลงมาเลยนะมีแต่ต่างชาตินะ
ชาติเล่นน้ำกันเต็มเลย
ไปพ่อลงมา
ไปสิไป
เธอว่าเขาให้เสื้อชูชีพเธอมาเล็กที่เอง
เสื้อเอวลอยไง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะฮะไปที่เที่ยวต่อไปกันแต่ตอนเนี้ยต้องไปอาบน้ำก่อน <laughs> เปียกทั้งตัวตอนแรกว่าจะไม่ลงอ่ะอดใจไม่ไหวไงขนาดใส่กางเกงยีนมาแล้วอ่ะเห็นฝรั่งกระโดดแล้วแบบลงไปแล้วแบบทุกคนไม่มีใครขึ้นอ่ะน้ำเย็นมาก
เนาะเห็นคนกระโดด ตัวเย็นมาก
สดชื่นมากหน้าฝนเนี่ยน้ำตกเลยทุกคนแล้วมาวันธรรมดานะทุกคนเหมือนเที่ยวต่างประเทศเลยไม่มีคนไทยเลย
ไม่มีคนไทยอุ้ยทุกคน
คนไทยน้อยมาก
เสีย feel ฝอๆไงเหมือนที่ไอ้พูดเมื่อกี้ว่าแบบอุ้ยชั้นสองฝอเยอะนะคะ ส่วนใครที่เคยไปชั้นอื่นนะชั้น3 4 5 6ถึง7เนี่ยแล้วมีรูปสวยๆแปะหน่อย
แปะหน่อย
แปะหน่อยเผื่อรอบหน้ามาตามรอย
โอเค
ออกมาจากน้ำตกประมาณนิดนึงแล้วกันโลกว่านะคะก็จะเจอร้านส้มตำชื่อร้านว่าพี่โจ๊ะตำลั่นเขื่อนโอ้โหน้ำลายสอค่ะคุณพ่อ
มาครับกินข้าวกันริมแม่น้ำแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็แม่น้ำวันนี้น้ำแบบสีสันเขียวสวยมากร้านนี้ผมหามาใน Google Map นะครับดูว่าคะแนนส้มตำร้านไหนเยอะสุดในบริเวณนี้นะเพราะว่ามาน้ำตกอ่ะกับมาทะเลอ่ะจะมีความรู้สึกแบบอยากกินส้มตำอยากกินอะไรแซ่บๆมากก็เลยหาร้านนี้มาร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าส้มตำอร่อยไก่ย่างอร่อยคอหมูย่างอร่อยนะฮะ
ค่ะ คอหมูย่างอร่อยจริงเพราะว่าเมื่อกี้ที่ไม่ได้พูดแบบแอบเคี้ยวคอหมูย่างไป2ชิ้นประกบติดเลยอร่อยมากคอหมูย่างติดหวานนิดนึงเราชอบ
ขอชิมหน่อย อร่อยแล้วก็มีไก่ย่างมีส้มตำเดี๋ยวขอชิมส้มตำก่อนไปฮะ
ของไอ้สั่งเป็นตำหน่อไม้ใส่ปูมาแต่ว่าพี่เขาลืมใส่ปลาร้ามาให้บอกพี่เขาใส่ปลาร้ามาให้ใหม่หน่อยได้ไหม
ปลาร้าเป็นแบบปลาร้าดำๆอ่ะแม่นึกออกมา
ปลาร้าน้ำดำอ่ะปลาร้าแบบคลักๆแบบจากไห
ปลาร้าดำๆปลาร้าคักๆจากไห
นี่กินยำวุ้นเส้นไปกินยำวุ้นเส้นเขาก่อน กินยำวุ้นเส้น ถึงน่อง
ไก่ย่างครึ่งตัวไก่ย่างเคลือบๆร้อนๆเลยทุกคน
จริงบ้าง
อร่อย
ต้องจิ้มไหมขอแบบไม่จิ้มนะ
ไม่จิ้มอ่ะข้างนอกหนังมันแบบหมักมาหวานเลย
เขาหมักมาหวานคือพวกของย่างค่ะข้าวหมูย่างไก่ย่างเขาจะหมักติดหวานมานิดนึงนะคะทุกคนก็จิ้มจิ้มเอาแต่ส่วนตัวไอ้ไม่ติด
จะโดนผึ้งต่อยเอาเนี่ยตัวใหญ่ซะด้วย
ไก่น่าอร่อยเลย
เติมพลังก่อนเดี๋ยวพาทุกคนไปเที่ยวต่อมันจะมีแบบคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งที่น่ารักน่ารักเป็นวิวแบบว่า รถไฟวิ่งผ่านไม่รู้จะไปทันไหมนะครับเพราะว่าเขาจะมีเป็นรอบเวลานะรถไฟจะวิ่งผ่านเป็นรอบเวลาเดี๋ยวพาทุกคนไปเที่ยวต่อกินก่อนเติมพลังก่อนแป๊บนึงครับ ก่อนที่เราจะขับรถกลับกรุงเทพกันก็อยากจะแนะนำทุกคนนะฮะว่ามันจะมีเป็นทางเข้าของวัดนะครับที่เข้าไปยังคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งนะครับชื่อว่า W Story Cafe จะเป็นคาเฟ่ที่จะมีรถไฟอ่ะวิ่งผ่านปกติเราจะเคยเห็นภาพของกาญจนบุรีไปดูทางรถไฟสายมรณะรถไฟวิ่งผ่านรางรถไฟสวยๆใช่ไหมที่ตรงคาเฟ่เนี้ยเขาจะมีเป็นแบบนั่งดูวิวรถไฟวิ่งผ่านได้ข้างๆกันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยใครขากลับหิวก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้หรือไม่ก็แวะมากินกาแฟร้านนี้ถ้าเกิดว่าง่วงนอนเนาะเข้ามาในวัดชื่อวัดว่าถ้ำเขาปูนนะทุกคนทางเข้ามันจะเป็นทางเข้าวัดแล้วทะลุเข้าไป
คือในเวิร์กเนี้ยทุกคนมีหลากหลายร้านมากเลยร้านส้มตำร้านอาหารร้านอาหารอิตาเลียนเนี่ยร้านกำลังรอเปิดใหม่เพียบเลย
พิซซ่าด้วย
ใช่
คาเฟ่อันนี้ที่เราจะมานะครับ
ใช่
W Story Cafe ดูขาวๆน่ารักดีไปดูกัน เนี่ยทุกคนตัวคาเฟ่นะครับเขาจะมีเป็นมุมที่ออกมาด้านนอก แล้วก็จะเห็นเป็นตัวแม่น้ำนะครับ กว้างมากๆ ในวันที่ทุกคนมาเนี่ยถ้าเกิดว่ารอได้ก็รอนะเพราะว่ามันจะมีรอบเวลานะคือรถไฟเนี่ยจะมาทุกครึ่งชั่วโมง อย่างเรามาเนี่ยตอน3:30มี1รอบ4โมงมี1รอบตอนเรามาประมาณ3:15นะครับก็นั่งรอแป๊บเดียวสั่งกาแฟไปเรียบร้อยแล้วข้างในก็มีกาแฟมีขนมขายนะครับคาเฟ่น่ารักมากเลยบรรยากาศรอบๆได้เห็นวิวแม่น้ำที่มีเรือเทคผ่าน เอ้ยอะไร
ไฮเทคกำลังมาใช่แต่ที่ฉันกำลังเดินว้าวุ่นอยู่เนี่ยฉันรู้อยู่แล้วว่ามุมเนี้ยมันคือรถไฟมาแต่ว่ามันจะมาจากทางไหนวะเพราะมันจะมาจากตรงหรือจะเฉียงหรือจะนอนอ่ะ
ยังไม่เห็นรางรถไฟเลยตอนนี้น่าจะเป็นตรงนี้มั้ยเนี่ย
เออก็เชี่ย อ๋อรถไฟจะโผล่มาจากตรงนี้เธอ
ใช่ไง
แต่ว่าต้นไม้เยอะไปหน่อยเนี่ยกังวลแล้วเนี่ยกังวลแล้วต้นไม้เยอะ
ถ้ายืนตรงนี้ได้สวยยืน เฮ้ยถ่ายคาเฟ่อยู่
เอาเหรอ
มีกาแฟนะครับผมสั่งคาราเมลแมคคิอาโต้มาก็โอเครสชาติดีนั่งดูวิวแม่น้ำแควน้อยนะอันนี้เรียกว่าแม่น้ำแควน้อยนะอย่างไอตัวเส้นที่เรานั่งกินส้มตำตรงนั้นเขาเรียกแม่น้ำแควใหญ่นะฮะ
อืม ใช่
สองเส้นนี้ก็นั่งชิลๆดูบรรยากาศไปเรือเทคผ่านไปแล้วมันก็จะเงียบสงบคาเฟ่นี้ดีอีกอย่างนึงทุกคนคือมองข้ามไปจะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะฮะวัดถ้ำเขาแหลมสวยมากคือถ้ามีเวลาก็แวะไปตรงนู้นก็ได้นะจะมีเป็นแบบฐานของพระสวยมากๆเลยทุกคน
อยากจะแนะนำทุกคนว่าตรงโซนเนี้ยโซนที่เรามากันเนี่ยอยากให้มาคือมีหลายร้านเลยที่แบบว่าสวยๆน่าถ่ายรูปคือใครชอบถ่ายรูปชอบเช็คอินอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้มาเวิร์กนี้เลยทางเข้าเป็นวัดอ่ะไม่คิดว่าจะสุดทางจะเจออะไรแบบนี้เยอะแยะเลยอ่ะ
ใช่ใช่จริงๆแล้วนี่ก็คือถือว่าเป็นทางกลับแล้วแหละที่เราขับมาจากบนเขื่อนมาถึงตรงนี้เนี่ยระยะทางมันประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับก็เผื่อใครหิวอยากเติมกาแฟเติมอาหารในร่างกายก็มีครบทุกอย่างเลยตรงเนี้ยเวิร์กนี้นะครับ
ค่ะ อือหือ
แต่บรรยากาศดีมากตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ก็มา
เอาละครับสรุปกันนะครับสำหรับคลิปกาญจนบุรีนะครับ2วัน1คืนของพวกเรานะครับใครนะครับตามรอยพวกเรามาเที่ยวนะครับก็แนะนำว่าตามรูทประมาณนี้เลยนะครับกำลังสบายไม่เหนื่อยมากแล้วก็ได้ที่เที่ยวครบทุกสไตล์เลยครับผม
ใช่แล้วค่ะ ส่วนใครนะคะที่มีที่เที่ยวที่อยากจะให้พวกเราเนี่ยมาตามรอยรอบหน้าก็แปะไว้ใต้โพสต์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ด้วยนะคะเพราะเราจะได้มาตามเก็บค่ะ
สำหรับใครนะฮะที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่อง iBank Diary นะครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับคลิปของเราเป็นประมาณนี้นะครับ2วัน1คืนที่กาญจนบุรีของคุณจะเป็นยังไงนะครับมาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับแล้วเจอกันครับ
Subscribe ครับ
ยังอีก
Subscribe ครับ
ยังอีก
กด Subscribe ให้หน่อยนะ
ยังไม่กดอีก กดได้แล้ว
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
เจอกันครับฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา3คนฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย